การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด คุณสมบัติที่ซ่อนอยู่ของคู่หูต่อสู้ ในขณะเดียวกัน ฉางเย่นั้นก็ไม่ได้เฝ้าศพที่ตาย แต่เขากลับพาคิน็อกปี้ออกจากถ้ำ ถ้ำนี้มันมีขนาดใหญ่เกินไป ถ้าฉางเย่ไม่มี quest คอยนำทาง เขาคงหาซิงค์แอลลอยไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ในตอนที่พวกเขากำลังเดินกันอยู่นั้น ฉางเย่ก็ถามขึ้นมา คิน็อกปี้ พวกฮาปี้ทำอะไรนายไหม มามาไม่ คิน็อกปี้ร้องออกมา แต่จมูกของเขาก็เริ่มยาวขึ้น <laughs> คิน็อกปี้จึงรีบพูดต่อด้วยความกังวล มีฮาปี้ผู้หญิงแปลกๆ มักจะขอให้ข้าเอาหน้าไปไว้ตรงหน้าขาของเธอ เธอบอกให้ข้าโกหก แล้วก็พูดจริงหลายรอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้าไม่รู้ว่าเธอต้องการให้ข้าทำอะไร แต่เธอกลับทำให้จมูกของข้าเปียกไปหมด ช่างเป็นฮาปี้ที่แปลกจริงๆ เธอรู้ดีว่าจมูกของข้านั้นทำมาจากไม้ การทำให้ไม้ชื้นนั้นมันไม่ดีเลยสักนิด บางทีเธอก็ร้องออกมาด้วย บางทีก็ร้องยาวๆ บางทีก็ร้องสั้นๆ ช่างน่ากลัวจริงๆ ฉางเย่นั้นหยุดอยู่สักพัก แล้วก็เอามือกุมขมับ เฮ้ย พวกผู้พัฒนาเนี่ยออกแบบบ้าอะไรวะ บอกได้เลยว่าถ้าฉางเย่เปลี่ยนเป็นคิน็อกปี้ และถ้าเขามีความสามารถแบบนี้เขาคงจัดการฟรอสต์ไนท์และลิตเติ้ลสโนว์ได้สบาย แต่ไม่ใช่ว่าเขาเองไม่ได้มีฝีมือด้านนั้นนะ บอกได้อย่างภูมิใจเลยว่าเขาเองก็เหนือกว่าผู้ชายส่วนมาก ความจริงคือสาวๆสองคนนั้นมักจะร้องขอเพิ่มอีกรอบเสมอ ในตอนที่เขาเสร็จกับคนหนึ่ง อีกคนก็อยากได้อีก และมันก็เป็นวงจรซ้ำๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนฉางเย่ถึงกับฟ้าเหลือง เขาคิดว่าถ้าเขามีนิ้วสักนิ้วที่มีความสามารถแบบคิน็อกปี้ เขาน่าจะทำให้ทั้งคู่พอใจได้ง่ายๆ เฮ้ย ในขณะเดียวกัน ฉางเย่ก็ถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง เขาและคิน็อกปี้ได้เดินออกมาจากถ้ำ คาเดชนั้นยืนรออยู่หน้าปากถ้ำด้วยความกังวล ในตอนที่คิน็อกปี้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของชายแก่ เด็กน้อยก็รีบวิ่งเข้าไปกอดพร้อมกับร้องไห้ออกมา ชายแก่ก้มตัวลงไปกอดเด็กน้อยและพูดขึ้น คิน็อกปี้ ลูกของข้า ท่านพ่อ คิน็อกปี้ร้องออกมาในตอนที่เขากอดชายแก่ หลังจากซาบซึ้งกันแล้ว คาเดชก็หันหน้ามาขอบคุณฉางเย่ นักผจญภัยผู้กล้าหาญ ข้าไม่รู้ว่าจะขอบคุณเจ้ายังไงดี ติง คุณได้ทำ quest Please Save My Son สำเร็จ ได้รับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งล้านหน่วย คาเดชพยักหน้าและปาดน้ำตาออก นักผจญภัย ข้าไม่รู้ว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับเจ้าหรือไม่ แต่ข้าได้ยินมาว่าช่างเหล็กในเมืองนั้นเคยพูดถึงแร่หายากที่ซึ่งหาได้ในถ้ำ แร่นั้นแพงอย่างมาก ข่าวลือบอกว่าพวกฮาร์ปี้นั้นแอบเก็บมันไว้ในกล่องสมบัติ กุญแจที่จะไขกล่องสมบัตินั้นอยู่กับหัวหน้าฮาร์ปี้ที่ชื่อว่าฮาร์ปี้ควีนยานิโบก ถ้าเจ้าเอาชนะมันได้และได้รับกุญแจนั้นมา เจ้าจะสามารถเอาแร่นั้นไปขายได้เงินก้อนโต เออ แล้วทำไมมันไม่มีแจ้งเตือน quest วะ ฉางเย่แปลกใจอยู่สักแป๊บแล้วก็พูดขึ้น ขอบคุณสำหรับข่าว ถ้าฉันรวยฉันจะกลับมาเลี้ยงเหล้านาย คาเดชได้แต่ยิ้มออกมาและหัวเราะเบาๆ ขอบคุณ งั้นข้าขอลา พวกเราจะไปแล้ว ในตอนที่ฉางเย่หันหนีไป คาเดชก็ได้มองมาที่คินอกปี้และพูดขึ้น เจ้าต้องเชื่อฟังข้า และอย่าวิ่งไปรอบๆแบบนี้อีก ได้เลยท่านพ่อ ในขณะเดียวกัน จมูกของเขาก็ยาวขึ้นมาอีกเล็กน้อย เฮ้ย นี่มันเล่นบ้าอะไรกันวะเนี่ย หลังจากนั้น ฉางเย่ก็กลับไปยังถ้ำและมุ่งหน้าไปยังที่ที่เขาเพิ่งช่วยคินอกปี้ออกมา เขาใช้โอกาสนี้ในการรีบเข้าไปเนื่องจาก monster นั้นยังไม่เกิดใหม่ แม้ว่า monster จะไม่ได้ฆ่ายากเย็นอะไร แต่มันก็ยังพอมีปัญหาอยู่บ้าง เมื่อมาได้ครึ่งทาง ฉางเย่ได้ชนเข้ากับกลุ่มอินเดียที่เขาเพิ่งฆ่าไปเมื่อก่อนหน้านี้ หน้าของพวกนั้นซีดทันที แต่พวกนั้นก็คิดเช่นกันว่า ฉางเย่ไม่ได้มาดักรอพวกเขาอยู่ ฉางเย่หัวเราะออกมากับความโง่ของพวกนั้น เขายังไม่ได้ใช้ skill สุดยอดของตัวเองออกไป ในตอนที่สู้ครั้งแรก ดังนั้นการฆ่าพวกนี้ลงอีกรอบก็ไม่ได้แตกต่างอะไร อันที่จริงมันง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะเขารู้วิธีการสู้ของพวกนี้แล้ว และด้วยการที่มีเฟลิสมาคอยช่วย ทั้งสองคนได้ส่งพวกอินเดียกลับไปที่หลุมศพอีกครั้ง มันง่ายมากสำหรับเขา เนื่องจากฉางเย่นั้นมีมรดกคลาส S และในขณะที่เฟลิสเองก็เป็นคู่หูต่อสู้ที่สวมชุดระดับ mythical ทั้งตัว ด้วยการที่ทั้งสองโจมตีร่วมกัน ทั้งคู่สามารถบดขยี้ผู้เล่นคนไหนก็ได้ ไม่ว่าจะมาสี่หรือห้า แม้แต่สี่สิบหรือสี่ร้อยก็ไม่มีใครมีโอกาสเอาชนะฉางเย่ เมื่อกด skill แปลงร่างได้หรอกนะ มันคงไม่ต่างอะไรกับการเดินเล่นในสวนเมื่อใช้ skill แปลงร่างฆ่าผู้เล่นทั้งหมด ความแตกต่างของเขาในตอนที่ไม่ใช้ skill กับตอนใช้ skill นั้นต่างกันราวฟ้ากับเหว ไม่นานหลังจากที่สู้เสร็จ ฉางเย่ก็ได้มาถึงที่ที่เขาพบกับคิน็อกปี้ ถ้ำนี้มีขนาดใหญ่มหึมา และเส้นทางข้างในก็ซับซ้อนอย่างกับใยแมงมุม เขาเดินไปเรื่อยๆ โดยเอามือหนึ่งจับกำแพงไว้ตลอดเวลา แต่ถ้ำนี้มันมีเส้นทางที่เป็นวง ถ้าเขาทำแบบนี้ต่อไป เขาจะเดินวนไปไม่รู้จบ ฉางเย่จึงเปิด minimap ขึ้นมา และพบกับถ้ำที่มีขนาดใหญ่กว่าถ้ำทั้งหมดอีก แม้ว่าจะไม่ได้มีบอกว่ามีบอสชนิดไหนอาศัยอยู่ในที่ที่ใหญ่โตแบบนี้ แต่มันก็น่าจะพอรู้ได้ หลังจากจำเส้นทางเสร็จ ฉางเย่ก็เดินหน้าต่อทันที ไม่นานหลังจากนั้น monster รอบๆก็เริ่มยกระดับขึ้นเป็น monster ระดับสูงหมด แม้ว่าพวกนั้นจะไม่สร้างปัญหาให้ฉางเย่มาก แต่มันก็ถ่วงเวลาเขาได้อยู่ดี กว่าที่เขาจะฆ่าพวกมันได้ นอกจากนี้พวกผู้เล่นอินเดียสี่คนนั้นอาจจะกลับมาตอนไหนก็ได้ ฉางเย่ตัดสินใจใช้ Shadow of the Void และ Burrow เพื่อแอบผ่าน monster ไป และเดินลึกเข้าไปในถ้ำอีก ไม่มีทางเลยที่พวกสมาชิกอินเดียนั้นจะหาเขาเจอได้ แม้ว่าเส้นทางไปยังห้องของบอสนั้นจะดูเหมือนเดินทางได้ง่าย แต่ทางตรงนั้นมันเต็มไปด้วย monster เมื่อ Shadow of the Void และ Burrow หมดเวลาลง ฉางเย่ก็ต้องเริ่มออกฆ่าพวกที่ขวางทางเขาต่อ มันก็ถือว่าดีที่เขาได้อุปกรณ์มาหลายชิ้น แม้ว่าจะดูกระจอก แต่ฮาปี้พวกนี้ก็ drop อุปกรณ์ระดับ Grey Silver มากว่า ห้าสิบ ชิ้น และ Yellow Gold กว่า สิบสาม ชิ้น ฉางเย่เก็บของพวกนี้จนคลังของเขาเกือบจะเต็มแล้ว น้องเย่ เว็บไซต์หลักได้ปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับระดับของคู่หูต่อสู้ ลองไปเช็คเกรดของเฟลิสดูว่าเธอได้กี่ดาว เจ้าอ้วนฮันกวางพูดขึ้นมาในช่องพูดคุยในตอนที่ฉางเย่กำลังเบื่อกับการเก็บของอยู่พอดี โอ้จริงดิ ฉางเย่พยักหน้า แล้วไงอีกล่ะ เจ้าอ้วนฮันกวางหัวเราะและอธิบายต่อ คู่หูต่อสู้นั้นไม่เหมือนกับสัตว์เลี้ยงหรือพาหนะ ซึ่งนั่นได้บอกไว้ชัดเจนอยู่แล้ว มันจริงที่มันมีระดับ Black Steel Yellow Gold หรือ Violet Platinum แต่ผู้เล่นบางคนได้พบกับคู่หูต่อสู้ที่สูงกว่าระดับนั้นไปอีก เฟลิสนั้นพิเศษเกินกว่าจะจัดเกรดได้ แต่คู่หูต่อสู้ของ Little Snow ซึ่งคือเมสซิก และ The Artist Rena ของยายตัวเล็กนั้นต่างกันอย่างมาก เลือดของเมสซิกนั้นน้อยกว่าเรนาถึงเจ็ดเท่า แม้ว่าคู่หูต่อสู้สามารถใส่เกราะหรืออาวุธได้ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง แต่ไม่มีทางบอกได้เลยว่า คู่หูต่อสู้นั้นจะเก่งหรืออ่อนกันแน่ ซึ่งทำให้ผู้เล่นสับสนอย่างมาก ดังนั้นเมื่อผู้เล่นจำนวนมากถามเรื่องนี้เข้ามา พวกผู้พัฒนาจึงจำเป็นต้องปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับคู่หูต่อสู้ออกมา ตามที่เว็บไซต์บอกเอาไว้ พวกเขาต้องการให้ผู้เล่นนั้นค่อยๆรู้ถึงความสามารถของคู่หูต่อสู้ และหารูปแบบที่เหมาะสมกับการเล่นของตัวเอง สำหรับแท้ง พวกเขาต้องมีคู่หูต่อสู้ที่เป็นคลาส ดี พี เอส มันจะได้ช่วยให้ฆ่า monster ได้เร็วขึ้น สำหรับ healer ก็ต้องอยากยื้อให้ตัวเองทนอยู่ได้นานขึ้น ดังนั้นแทนที่จะเอาเป็นคลาส ดี พี เอส พวกนั้นจึงต้องหาคู่ต่อสู้ที่เป็นแท้ง ยังไงซะ พวก healer นั้นก็เป็นที่ต้อนรับสำหรับทุกคนอยู่แล้ว บอกได้เลยว่าการจัดประเภทของคู่หูต่อสู้นั้นแบ่งไปตามคลาส ยกตัวอย่างเช่น ในคลาสแท้งมันมีการควบคุมความโกรธเป้าหมายเดียว หรือหลายเป้าหมาย สำหรับ ดี พี เอส มีการโจมตีแบบเวทและกายภาพ ระยะไกล ระยะใกล้ เอ โอ อี เป้าหมายเดียว และหลายเป้าหมาย โดยทฤษฎีแล้วไม่มีคู่หูต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด มีเพียงตัวที่เหมาะกับผู้เล่นที่สุดเท่านั้น ดังนั้นทางผู้จัดจึงไม่เคยปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับคู่หูต่อสู้มาก่อน จนกระทั่งตอนนี้ พวกเขาหวังว่าจะกันแนวเกมที่ไปในทิศทางเดียวกัน เนื่องจากผู้เล่นจะเล็งไปแต่คู่หูต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ฉางเย่ก็เดาได้ถูกว่าคู่หูต่อสู้แต่ละตัวนั้นก็มีเกรดเป็นของตัวเอง ซึ่งขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ดั้งเดิมของพวกมัน ยกตัวอย่างเช่น เฟลิสก็คงอยู่ในระดับ Mythical ตามอุปกรณ์ที่เธอมี ถ้าเขาไม่ปลดผนึกของเธอ เธอก็จะได้แต่เลเวล แต่ระดับไม่เพิ่มขึ้น แต่แค่อุปกรณ์อย่างเดียวก็ตัดสินพลังของคู่หูต่อสู้ไม่ได้ ถ้าผู้เล่นสามารถหาอุปกรณ์ที่ดีกว่าให้คู่หูต่อสู้ของตัวเอง คู่หูต่อสู้ที่อยู่ในระดับ Black Steel อาจเพิ่มระดับเป็น Celestial ก็ได้ พวกมันอาจฆ่าคู่หูต่อสู้ที่อยู่ในระดับ Holy ได้ด้วย คู่หูต่อสู้นั้นมีการเติบโตที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ซึ่งคือซ่อน status เอาไว้ มันน่าจะอธิบายไว้แบบนั้น เมื่ออุปกรณ์พิเศษที่เพิ่มค่า Strength หนึ่งร้อย หน่วย ถูกคู่หูต่อสู้นั้นสวมใส่ ผลของค่าโบนัสจะลดลงมาเหลือเพียง สิบ หน่วย หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใส่ สำหรับคู่หูต่อสู้ประเภทเน้นค่า Strength ที่สวมอุปกรณ์ที่ให้ค่า Strength นั้นจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกนั้น สำหรับพวกที่เน้นค่า Dexterity หรือพวกเวท จำนวนค่า Strength ที่พวกนั้นจะได้จากอุปกรณ์จะถือว่าน้อย ระบบเคยใช้ระบบดาวเพื่อตัดสินอัตราการเติบโตของค่า Status แต่ละค่า ต่ำสุดคือ หนึ่ง ดาว สูงสุดคือ สิบห้า ดาว หนึ่ง ดาวนั้นหมายถึงได้โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้า หมายถึงได้โบนัส หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อ Vitality Magic Scroll ที่ให้โบนัสค่า Vitality หนึ่งร้อย หน่วย พวก สิบห้า ดาวที่เน้นค่า Vitality จะได้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ในขณะที่พวก หนึ่ง ดาวจะได้ไปแค่ สิบ หน่วย แม้ว่าผลดั้งเดิมของมันจะเป็น หนึ่งร้อย หน่วยก็เถอะ ก็ตามธรรมดาเหมือนกับผู้เล่น พวกคู่หูต่อสู้แบบเวทนั้นจะได้ดาวสำหรับค่า Intelligence และ Spirit สูงกว่าค่าอื่นๆ มันก็ง่ายๆ แค่ให้อุปกรณ์ไปสวมเพื่อดูการเปลี่ยนแปลง พวกคู่หูต่อสู้ที่เป็นแท้งนั้นมักจะได้ค่า Vitality ที่สูงกว่า ในขณะที่พวกโจมตีก็จะได้ค่า Strength และ Dexterity น้องเย่ เฟลิสเนี่ยได้กี่ดาวบ้าง เจ้าอ้วนหันกวางถามด้วยความตื่นเต้น นาโปลิต้าของฉันได้ แปด ดาวค่า Intelligence เจ็ด ดาวค่า Spirit แต่ค่า Vitality ของเธอได้ไปแค่ หก ดาว นาโปลิต้านั้นเป็นคู่หูต่อสู้ที่เจ้าอ้วนฮันกวางได้มาไม่กี่วันก่อน เธอเป็นสาวผมบลอนด์ นั่นก็ไม่ใช่ส่วนสำคัญหรอก ฉางเย่หัวเราะเล็กน้อย นายไม่ได้บอกหรอกหรอว่า สิบห้า ดาวดีสุด นี่นายพอใจแล้วหรอ เชียละ นายจะไปหาคู่ต่อสู้ที่มีดาว สิบ ดาวในค่า status ได้จากไหนกันล่ะ ดูฐานข้อมูลของเกมสิ อะไรที่เป็น เจ็ด ดาวก็ถือว่าดีแล้ว เจ้าอ้วนฮันกวางได้พูดปกป้องสาวของตัวเอง เออ ไม่ใช่สิ คู่หูต่อสู้ต่างหากล่ะ <laughs> เฮ้ย ฉันบอกให้นายไปเช็คดาวของเฟลิสไงรีบๆสิ ฉันอยากรู้